สัปดาห์นี้จีนเตรียมส่งยานในภารกิจฉางเอ๋อ หก ไปเก็บตัวอย่างบริเวณขั้วใต้ของดวงจันทร์กลับมายังโลกนะครับ นี่ถือเป็นอีกหนึ่งโครงการที่แสดงให้เห็นว่าขั้วใต้ของดวงจันทร์กำลังเป็นจุดที่องค์การอวกาศทั่วโลกให้ความสนใจเป็นอย่างมาก แล้วก็ย้ำถึงความสามารถของจีนในการพัฒนาด้านอวกาศด้วย คุณธรณินทร์เทพวงศ์ติดตามเรื่องนี้ครับ
说行驶啊，其实不是特别的恰当。
จรวดลองมาร์ช ห้า วาย แปด ประจำฐานปล่อยจรวดที่ศูนย์อวกาศเหวินชาง มณฑลไหหนานทางตอนใต้ของจีน เตรียมความพร้อมส่งยานในภารกิจฉางเอ๋อ หก มุ่งหน้าสู่ดวงจันทร์ เป็นอีกครั้งที่จีนจะนำตัวอย่างดินและหินกลับมายังโลก เพื่อศึกษาองค์ประกอบของดาวบริวารดวงนี้ คาดว่าจะส่งขึ้นสู่อวกาศวันที่ สาม พฤษภาคม จุดลงจอดในครั้งนี้อยู่ด้านไกลของดวงจันทร์ ในแอ่งเอสเกนบริเวณขั้วใต้ การไปสำรวจด้านไกลของดวงจันทร์นับเป็นความท้าทายอย่างมาก เนื่องจากเป็นด้านที่ไม่หันเข้าหาโลก ทำให้การติดต่อสื่อสารกับยานที่อยู่ฝั่งด้านไกลเป็นไปอย่างยากลำบาก จึงมีการส่งดาวเทียมทวนสัญญาณเฉวยเฉียว สอง เป็นตัวช่วยในการสื่อสาร ซึ่งส่งขึ้นไปโคจรรอบดวงจันทร์ตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมา ดาวเทียมดังกล่าวจะช่วยให้การติดต่อระหว่างยานกับพื้นโลกมีประสิทธิภาพมากขึ้น หลังจากจรวดส่งยานขึ้นสู่อวกาศ จะมุ่งหน้าไปยังดวงจันทร์ทันที เมื่อไปถึงวงโคจรรอบดวงจันทร์จะแยกตัวยานนำทางกับยานลงจอด โดยยานลงจอดทะยานสู่พื้นผิวตามจุดที่กำหนด จากนั้นจะใช้อุปกรณ์ขุดเจาะเก็บตัวอย่างใส่แคปซูล และดีดตัวยานส่งแคปซูลขึ้นไป เชื่อมต่อกับยานนำทางที่รออยู่ ก่อนจะเดินทางกลับมายังโลกเพื่อหย่อนแคปซูลสู่ภาคพื้นดิน รวมระยะเวลาของภารกิจประมาณ ห้าสิบสาม วัน สำหรับภารกิจฉางเอ๋อ หก ตั้งเป้าเก็บตัวอย่างปริมาณ สอง กิโลกรัม ก่อนหน้านี้จีนประสบความสำเร็จในการเก็บตัวอย่างจากดวงจันทร์กลับมายังโลกได้ โดยภารกิจฉางเอ๋อ ห้า เมื่อปี สองพันยี่สิบ ทำให้จีนเป็นประเทศที่สามที่สามารถนำตัวอย่างดวงจันทร์มาต่อจากอดีตสหภาพโซเวียตและสหรัฐ ซึ่งในครั้งนั้นยานลงไปเก็บดินและหิน หนึ่งจุดเจ็ด กิโลกรัมบริเวณขั้วเหนือด้านไกลของดวงจันทร์เช่นกัน ตัวอย่างที่ได้มาจะช่วยไขข้อสงสัยเกี่ยวกับวิวัฒนาการของดวงจันทร์ในช่วงแรก รวมถึงกำเนิดระบบสุริยะชั้นใน นอกจากการเก็บตัวอย่างจากดวงจันทร์แล้ว ฉางเอ๋อ หก ยังได้นำอุปกรณ์การทดลองทางวิทยาศาสตร์ของประเทศต่างๆ ร่วมเดินทางไปพร้อมกันด้วย คือจากฝรั่งเศส อิตาลี สวีเดน และปากีสถาน ซึ่งจะทำหน้าที่ศึกษาองค์ประกอบต่างๆ โดยเฉพาะร่องรอยของน้ำบนดวงจันทร์ ดวงจันทร์กำลังเป็นที่สนใจขององค์การอวกาศหลายประเทศ มีหลายโครงการวางแผนเดินทางไปสำรวจ รวมถึงส่งมนุษย์กลับไปอีกครั้งในรอบกว่า ห้าสิบ ปี ซึ่งพื้นที่ขั้วใต้ดึงดูดให้เหล่านักวิทยาศาสตร์ต้องการค้นหาทรัพยากรสำคัญ หลังจากพบว่าบริเวณนี้มีน้ำในรูปแบบของน้ำแข็งซ่อนอยู่ภายใต้พื้นผิว ข้อมูลดังกล่าวกระตุ้นให้เกิดโครงการสำรวจเพื่อยืนยันการค้นพบ รวมไปถึงเป็นประโยชน์ในระยะยาวสำหรับการสำรวจอวกาศทางไกล โดยปีที่แล้วอินเดียเป็นประเทศแรกที่ส่งยานไปปักหมุดขั้วใต้จากภารกิจจันทรายาน สาม รวมถึงโครงการใหญ่อย่างอาร์ทิมิส นำโดยนาซาของสหรัฐ ซึ่งปัจจุบันมีสมาชิกที่ลงนามร่วมโครงการแล้ว สามสิบเก้า ประเทศ เป็นแผนระยะยาวที่เริ่มจากส่งยานไปโคจรในปี สอง พันยี่สิบเอ็ด
We have a nominal main engine.
ก่อสร้างสถานีอวกาศโคจรรอบดวงจันทร์ และจะส่งมนุษย์ไปเหยียบพื้นผิวภายในปี สองพันยี่สิบหก รวมถึงตั้งฐานการวิจัยเพื่อศึกษาทรัพยากรในอนาคต ขณะที่จีนมีการประกาศจะนำชาวจีนคนแรกไปสำรวจดวงจันทร์เช่นกัน โดยตั้งเป้าไว้ในปี สองพันสามสิบ สอดคล้องกับโครงการ International Lunar Research Station ไอ แอล อาร์ เอส ที่ร่วมกับรัสเซียตั้งสถานีวิจัยบนดวงจันทร์ ซึ่งไทยเพิ่งลงนามร่วมโครงการเมื่อต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมา ในช่วงไม่กี่ปีมานี้ได้เห็นความก้าวหน้าของจีนในการพัฒนาด้านอวกาศอย่างรวดเร็ว มีการก่อสร้างสถานีอวกาศของตนเองแล้วเสร็จในระยะแรก ส่งนักบินอวกาศไปประจำการล่าสุดในภารกิจเซินโจว สิบแปด ส่งยานสำรวจดวงจันทร์และดาวอังคาร ซึ่งจีนมีประสบการณ์ในการสำรวจดวงจันทร์จากโครงการก่อนหน้ามาแล้ว ทำให้แผนในอนาคตที่วางไว้มีโอกาสเกิดขึ้นได้ไม่ยาก และทำให้จีนเป็นหนึ่งในประเทศที่ถูกจับตาในฐานะมหาอำนาจด้านอวกาศอันดับต้นๆของโลก ธรณินทร์เทพวงศ์ Thai PBS รายงาน